สวัสดีนะทุกคนเรากลับมาในอีกคลิปหนึ่งของ Arise Crossover ซึ่งหลังจากที่เรา rank up กลายเป็นHunter Rank C นะทุกคน ครั้งนี้เราก็แข็งแรงขึ้นแล้วกับอาวุธ OP ของเรา แล้วก็ทีมเราก็แข็งแรงขึ้นแล้วนะทุกคน สิ่งสำคัญคือเราต้อง one shot ศัตรู ที่เราเริ่ม rank up ตอนนี้ก็เป็นเพราะว่าตอนแรกอะตอนต้นเกมอะเราโฟกัสไปที่เอาShadow นะทุกคน ตอนแรกอะเราโฟกัสไปที่เอา Shadow แล้วก็ไม่ค่อยโฟกัสที่ rank test แหละ เพราะเราคิดว่าเป็นเปลืองเวลา แต่ผิดนะทุกคน rank up นั้น OP มาก แนะนำให้ไปดูคลิปที่แล้วนะทุกคน เพราะว่าในคลิปนั้นเราจะอยากปิ้ง แต่ว่าอันนี้เราจะ มากลายเป็น rank S Hunter กัน ซึ่งเราไม่รู้นะเราต้องทำ part ที่ 3 หรือเปล่า ก็แล้วแต่เวลาในการทำ dungeon เสร็จ แต่ว่าเราไม่รู้นะอันนี้จะเป็นอนิเมะอะไร อนิเมะนารูโตะอีกอันหนึ่งหรือว่า One Piece โอเค อันนี้นารูโตะอีก dungeon หนึ่ง ก็ Solo Leveling 2 dungeon นารูโตะ dungeon 2 dungeon ก็แต่ละอนิเมะจะมีอยู่2 dungeon นะทุกคน รีบจัดการศัตรูพวกนี้แล้วก็ อย่างที่เราพูดนะทุกคน ที่เราไม่ได้ rank up ตอนต้นเกมเป็นเพราะว่าเราโฟกัสไปที่เอา Shadow แต่หลังๆตอนจบของเกมอะในการได้ Shadow ใหม่ๆอะทุกคนก็น่ารู้อยู่แล้วนะ ในการได้ Shadow ใหม่ๆอะต้องทำ dungeon ถ้าเกิดทุกคนอยากได้ Shadow ใหม่ๆที่ OP หรือ SS Shadow ทุกคนต้องทำ dungeon นะ คือนั่นแหละทำ dungeon สิ่งสำคัญ ว่าถ้าเกิดทุกคนอยากได้ SS Shadow ทุกคนก็ต้องทำ dungeon แล้วก็ถ้าเกิดทุกคนอยากได้ Shadow ที่ OP ใหม่ๆ ที่ทำ DPS เยอะ ทุกคนก็ต้องทำ dungeon ซึ่งเนี่ย เรามีAnt Soldier SS อยู่ 3 ตัว แล้วก็ Vermilion SS อยู่ 1 ตัว ซึ่งจะพูดได้จริงๆนะ Vermilion นั้น OP มาก แต่ปัญหาคือตอนจบของเกมอะ ทีมเราเริ่มจะ DPS น้อยกับศัตรูที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน ก็อย่าลืมนะก่อนที่จะอัปเดต ทุกคนต้องเตรียมพร้อมสำหรับอัปเดตนะ เพราะว่าศัตรูใหม่ๆตอนจบจะ OP แบบ G rank Biru แทบทำอะไรไม่ได้เลยกับเกาะโจโจ้ ก็กลายเป็นอาวุธดีสุดนะทุกคนในอัปเดตนี้ก็นั่นแหละ แต่ถ้าเกิดทุกคนได้ Shadow Monarch Rank N ก็ ดีกว่าอยู่แล้วแต่ Shadow Monarch คือ rare ของ rare นะทุกคน เอา G rank Biru ยังดีกว่า หมายถึง ได้ Shadow Monarch ก็แบบเอายากเท่ากันมั้งน่าจะเอายากเท่ากันเพราะว่า G rank Biru ก็ไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นนะทุกคน rare เลยด้วยซ้ำเราพูดเหมือนหาง่ายนะทุกคนโทษทีแต่ว่า G rank Zero อะเอายากมาก ในเกมนี้Biru ในเกมนี้ชื่อว่า Zero นะทุกคน ซึ่งสะกดเหมือนกันเลย แต่แค่คนละคำ ก็จาก B รูกลายเป็น C รูก็ make sense มั้งทุกคน ก็พิมพ์มาในคอมเมนต์นะทุกคนว่า B รูกับ C รู make sense หรือเปล่า ก็คลิปที่แล้วเราก็ถึง rank C นะทุกคน เราต้องทำ dungeon ไป 3 dungeon นะทุกคน ซึ่งก็นานอยู่เหมือนกันประมาณ 30 นาทีก็ครึ่งชั่วโมงก็ไม่ได้นานขนาดนั้นแหละ แต่ก็ที่เราอยากจะ rank up ตั้งแต่แรกเพราะว่าเราอยากทำ damage เพิ่มขึ้นนะทุกคน เพราะว่า ทุกคนก็น่าจะรู้นะ เออหมายถึงหลังๆเกมอะตอนจบของเกมอะ เราไม่รู้นะอันนี้นับเป็นห้องหรือเปล่า แต่ว่าตอนจบของเกมอะ จะได้อาวุธจาก OP ใช่ไหมทุกคน เพราะว่าในอัปเดตใหม่อะเขาเพิ่มอาวุธหลาย ๆ อันที่ OP มาใช่ไหมทุกคน ถ้าเกิดทุกคนอยากจะได้อาวุธ OP ทุกคนก็ต้องใช้ cash ที่ได้มาจากการฆ่าศัตรู ซึ่งในอัปเดตใหม่ ศัตรูนั้นแข็งแรงขึ้น แล้วก็อาวุธก็ OP กว่า G rank Zero นะทุกคนแบบ อาวุธในอัปเดตนี้คือ OP มากอะทุกคนแบบสามารถเพิ่ม DPS ของทุกคนไปคูณ 2 มาก ซึ่งหลังๆตอนจบเกมอะเอา Shadow อะจะยากอยู่เพราะต้องทำ dungeon แล้วแบบแล้วแต่ RNG อะทุกคนว่า dungeon rank S จะเกิดที่เกาะ One Piece หรือเกาะ Leveling City ซึ่งมันก็แล้วแต่ RNG นะทุกคนในการ progression แล้วก็ replayability ในการทำ rank SS นะทุกคนแต่ว่าในการได้ SS จาก Dungeon Rank S คือเปอร์เซ็นต์น้อยมากแต่อย่างที่เราพูดเอา Shadow จาก Dungeon นั้นก็เอายากนะทุกคนเป็นเพราะว่าแล้วแต่ RNG ซึ่งแนะนำนะทุกคนตอน end game อะให้โฟกัสไปที่อาวุธ ซึ่งในการได้อาวุธอะถึงแม้อาวุธจะ OP ก็จริง แต่ว่า ในการอาวุธแบบแพงขึ้นเรื่อยๆอะทุกคนแบบ ให้พูดจริงๆนะทุกคนยิ่งอาวุธแพงอะ ยิ่งอาวุธ OP อะอาวุธยิ่งแพงนะทุกคน ซึ่งนั่นก็เป็นปัญหา แบบจะพูดยังไงดี inflation แพงเกินมั้งก็คือ ทุกคนก็ต้องฟาร์มเพื่อได้เงิน ซึ่งศัตรูที่นี่ไม่ให้เงินหรือเพชรเลยฮะ เพราะว่านั่นจะเป็น rank test ก็คือไม่เอฟเฟกอะไรนอกจาก rank up ก็คือรางวัลสิ่งเดียวนะทุกคน อย่าลืมนะศัตรูใน rank test จะไม่ให้เงินหรือเพชร ก็ประมาณนั้นนั่นแหละนะทุกคน ซึ่งเราเหลืออยู่ 5 นาที ก็น่าจะเหลืออยู่ 2-3 ห้องของ dungeon นะทุกคนก็ นั่นแหละ แล้วก็ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะทุกคน เพราะว่าจะช่วยเรามากเลย โอเคก็อันนี้จะน่าจะมีอยู่อีก 3 ห้องนะทุกคนก็นั่นแหละ ก็เดี๋ยวรีบๆฆ่าพวกนี้แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันนะทุกคนว่าเรา rank up หรือเปล่า โอเค หมายถึง เรา rank up อยู่แล้วแหละ แต่ว่าศัตรูที่ dungeon อันต่อไปน่าจะมีเลือดอยู่ 500 ล้านนะ ไม่รู้ว่าเราแค่เดาเฉยๆว่า น่าจะเยอะขนาดนั้น โอ้โห Black Crow ตั้ง 800 ล้านเลยเหรอ เยอะกว่าที่คิดฮะแล้วก็ ต้นเกมอะแนะนำให้หา Shadow นะทุกคน ถ้าเกิดทุกคนมี Ant Soldier SS เต็มทีมแล้วก็ดี ก็ดีนะทุกคน เพราะว่าสำหรับผู้เล่นต้นเกมก็ เอา SS Ant Soldier คือดีมาก ก็จะเพิ่ม DPS ของทุกคนไปเป็น billion เลยอะ แต่ก็ปัญหาก็คือหลังๆ Shadow เอายากก็ต้องโฟกัสไปที่อาวุธ แล้วยิ่งอาวุธ OP ก็ยิ่งแพง ก็นั่นแหละ ตอนเราฟาร์มเงินอะหลังๆใช่ป่ะทุกคน ถ้าเกิดทุกคนอยากได้เงินเยอะอะทุกคนต้องสู้กับศัตรูที่แข็งแรงใช่ป่ะ หรือว่าสู้กับศัตรูที่กากก็ได้ แต่ว่าสู้กับศัตรูที่กากจะใช้เวลานานหน่อย ซึ่งเรานั้นสู้กับศัตรูที่แข็งแรงอยู่นะทุกคน ก็คือศัตรูที่เกาะ Chainsaw Man ที่มีเลือดอยู่ประมาณ 80 trillion ถึง 100 trillion นะทุกคน ซึ่งจะพูดจริงๆศัตรูอ่ะเขาเลือดเยอะมากเลยนะทุกคน ซึ่ง ในการฟาร์มเงินอ่ะเราก็ไม่ค่อยได้เงินเยอะจากเขาหรอก ก็คือเราฆ่าศัตรูที่เกาะ Chainsaw Man แบบตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ย อ๋อ ถ้าเกิดทุกคนอยากรู้ชื่อเกาะก็ดูตรงนี้นะ ตอนแรกเรานึกว่า Mori City คือเกาะ Chainsaw Man แต่ว่า คนละ dungeon กันเลยนะ ก็เดี๋ยวพวกเรา rank up ไปเป็น B ยัง เราน่าจะ rank up ไปเป็น B แล้วนะทุกคน เดี๋ยวไปดูก่อน คนนี้ rank SS เลยเหรอ เยอะอยู่เหมือนกันนะ โอเค ตอนนี้เรา rank B แล้วนะทุกคน ก็ ยิ่ง rank สูงก็ยิ่งแดงขึ้นนะทุกคน แล้วก็ยิ่งแดงก็ยิ่งกลายเป็นเหลือง โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปก็ ไหนๆก็แล้ว เราก็อยากปิ้งเยอะอยู่เหมือนกันนะทุกคน แต่ก็ เดี๋ยวไปที่ rank test แล้วก็นี่ศัตรู One Piece ป่ะ โอเค ถูกต้องด้วย ก็คือเดี๋ยวเราจัดการ dungeon นี้แล้วก็ rank A แล้วก็เหลือแค่ dungeon rank S นะทุกคน ซึ่งเรา hype มากที่จะได้ rank S title กับ damage increase นะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวดูก่อนของเราเพิ่มขึ้นมา เพิ่มขึ้นนะทุกคน เพิ่มขึ้นจาก 65 billion ถึง 78 billion คือ insane ก็พวกนี้เราก็ one shot ละไม่ one shot แฮะ จริงๆ เราลืมเลยศัตรูที่เกาะ One Piece ไม่ one shot ก็ดูเหมือนเราต้องส่ง Shadow นะทุกคน เออ จะเป็นปัญหาอยู่เหมือนกัน เพราะว่าศัตรูที่ dungeon rank S ก็ น่าจะยาก ไม่รู้นะว่าทุกคนว่าเราจะชนะ dungeon นี้หรือเปล่า แต่ว่า ศัตรูที่นี่ทำให้ทุกอย่างช้าลง ทุกคนอาจจะคิดว่าศัตรูก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนี่ก็จริงแหละ แต่ว่า dungeon นี้มีอยู่ 20 ห้องนะทุกคน เราต้องแข่งกับเวลา อย่าลืมนะtest rank up test อะ dungeon ประมาณ 20 ห้องนะทุกคน หรือในอนาคตเขาจะเพิ่มห้องก็ได้หรืออะไรแบบเนี้ยเราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าในตอนนี้ dungeon ประมาณ 20 ห้องนะทุกคน เราไม่รู้นะว่า dungeon rank SS ของ rank test จะ 30 ห้องหรือเปล่าหรืออะไร เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า ก็นั่นแหละ ก็หลังๆอ่ะ ก็ทุกคนก็ต้องโฟกัสไปที่อาวุธมากกว่า Shadow นะหมายถึงโฟกัสไปที่ Shadow ก็ดีแหละ แต่ว่าต้องรอ dungeon เกิดไง ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะไม่เจอ dungeon ที่ทุกคนต้องการ ซึ่งก็ไม่ดีแหละ แต่บางครั้งก็จะมี dungeon ดีที่ rank S ซึ่งก็ดีแหละ แต่ก็ดีที่จะฟาร์มตั๋ว เพราะว่าตอนนี้เราอยากได้ตั๋วไปซื้อ auto clicker เพราะว่าตอนนี้อาวุธ OP ขึ้นเยอะเลยนะทุกคน ก็โฟกัสไปที่ Shadow ก็กว่า dungeon จะเกิดแล้วก็ RNG ด้วยนะทุกคน ทุกคนก็น่าจะโฟกัสไปที่อาวุธ ส่วนสิ่งสำคัญคืออาวุธแพงนะทุกคน คนจะต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะได้เงิน ก็คือทุกคนมีอยู่2 option ฆ่าศัตรูที่ทุกคนพอฆ่าได้ เพื่อที่จะฟาร์มศัตรูตัวนั้นไป 4 ชั่วโมง กว่าจะได้เงินมาพอ หรือว่าฆ่าศัตรูที่เกาะโจโจ้เพื่อที่จะได้เงินมาเยอะ เป็นเราเราเลือกฆ่าศัตรูที่เกาะโจโจ้นะทุกคนเป็นเพราะว่าเราฟาร์มที่เชนซอสเราฟาร์มที่มอริทาวนะทุกคนก็คือเกาะเชนซอแมนเราฟาร์มไปที่เกาะเชนซอแมนเราฟาร์มคนนี้เพราะว่าคนนี้พอฆ่าได้ใช่ไหมก็เราฟาร์มที่เกาะเชนซอแมนแล้วก็ ประมาณ 4-5 ชั่วโมงผ่านไป เราได้เงินมา 4 trillion ใช่ไหมทุกคน 4 trillion ก็เยอะนะ แต่ไม่คุ้มกับ 4 ชั่วโมงที่เราใช้ไป แล้วเราเพิ่งไปฆ่าศัตรูตัวหนึ่งที่เกาะโจโจ้ เราได้มา 4 trillion ภายใน 20 นาที คือ insane มากนะทุกคน แต่อย่างหนึ่งที่ขัดเราในการได้เงินเยอะ ถึงแม้ศัตรูจะให้เงินพอประมาณแล้วก็ดีนะทุกคน แต่ว่าศัตรูนั้นฆ่ายาก ซึ่งเรานั้นเอา Shadow ใหม่ไม่ได้ และเราต้องเก็บเงินซื้ออาวุธใหม่ ก็คือมีอยู่2 option ฆ่าศัตรูไปเรื่อยๆ แล้วเก็บเงินเพื่อได้อาวุธ หรือว่าเพิ่ม damage overall เรานั้นเลือกเพิ่ม damage overall เรานั้นก็เลยมา rank up นะทุกคน แล้วนั่นแหละทำไมเราจะมา rank up แล้วก็เราก็อยากเป็น rank S hunter มานานแล้ว แต่ว่าเราขี้เกียจไง เพราะว่าเราดูในช่องแบบส่วนใหญ่เราดูในคลิปอะส่วนศัตรูใน dungeon rank S อะก็อึดนะทุกคน เราก็กลัวแบบเลยอยากทำ dungeon ทีเดียวเลยไง เราไม่รู้แล้วว่าเราจะถึง rank S หรือเปล่า แต่อย่างน้อย ตอนนี้เราต้องดูว่าเราจะถึง rank A หรือเปล่านะทุกคน เพราะ dungeon นี้เราไม่ได้ one shot ศัตรูทุกตัวก็น่ากลัวอยู่เหมือนกัน ก็เราก็เล่นมาประมาณ 1 วัน 13 ชั่วโมง เราคิดว่าเราฟาร์มที่เกาะ Chainsaw Man มาประมาณ 5 ชั่วโมงนะ กว่าจะได้4 trillion เราจะ capping ไว้ก็ได้ เราน่าจะฟาร์มไป 3 ชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมง มันก็ดูเยอะแหละ แต่ว่าเราคิดว่า 3 ชั่วโมงนะ ก็เดี๋ยวรีบๆฆ่าพวกนี้ ก็เดี๋ยวไปที่ห้องอันต่อไป แต่นะเราลืมเหรอ bro โอเคดีนะที่ไม่ได้อยู่ที่เริ่มต้น เพราะว่าลืมนะทุกคนสำคัญคือทุกคนต้องจัดการศัตรูที่เริ่มต้น โอเคศัตรูพวกนี้ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ dungeon rank S จะเป็นปัญหานะทุกคนเป็นเพราะว่า dungeon rank S อะ รู้จักศัตรูพวกนี้แล้ว dungeon rank S ศัตรูน่าจะ1 trillion ไม่แน่ 10 trillion นะทุกคน ถ้าให้เดาถูกเพราะว่าเกาะวันพีซไม่ได้เพิ่มมา 500 million แต่เพิ่มมาเป็น billion เลยนะทุกคน ซึ่งก็ insane เพราะเรานึกว่าจะไม่ได้เป็นอะไร ก็เราก็คิดว่าทุกอย่างง่ายไป เองนั่นแหละ เราคิดว่าทุกอย่างง่ายไปแบบคาดเดา แต่แบบ ยากกว่าที่คิดแฮะ ก็ปัญหาก็คือเราไม่ one shot แล้วก็เวลาของ 20 ห้องนะทุกคน 20 ห้องคือเยอะมาก ใน Dungeon Rank Test นะ ก็เยอะ รีบๆจัดการพวกนี้แล้วก็ถ้าเกิดเรา rank up จะดีมากนะ ตอนนี้เอาทุกคนถ้าเกิดทุกคน rank up ไปถึง S อะน่าจะประมาณ 35% damage เพิ่มขึ้นมาหรือว่า 30% damage เพิ่มขึ้น เราไม่รู้ แต่นะในอนาคตเขาน่าจะเพิ่มเข้ามานะ จะได้รู้ว่าเพิ่ม damage ไปเท่าไหร่ ทั้งหมด เพราะว่าจะพูดจริงๆแล้วก็ขี้เกียจคำนวณเหมือนกัน หลังจากห้องนี้ก็น่าจะอีกห้องหนึ่งนะ ถึงจะถึงบอสแล้วอีก3ห้องไม่แน่ ก็ ไปดูอัปเดต log ก็นี่นะทุกคนก็เพิ่มอาวุธตำนานมาใน dungeon มาถึงในเกมมีอาวุธตำนานใน dungeon ตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่มอาวุธอันใหม่แล้วก็เพิ่มอาวุธตำนาน2อัน ซึ่งทุกคนในอัปเดตที่แล้วเขาเพิ่มอาวุธตำนาน6อันสำหรับทุก dungeon เราไม่รู้นะทุก dungeon ว่า1 2 3 4 5 6ก็ตำนาน6อันเลยเหรอในอัปเดตที่แล้ว เพราะว่าตอนนั้นเกาะเชนซอแมนกับเกาะโจโจ้ยังไม่ได้มานะแต่ ก็อาวุธตำนานพวกนี้ ก็ดีกว่าอาวุธธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหมทุกคนหมายถึงแบบ เอาdamage scaling ในเกาะของตัวเองอะอาวุธ scaling ในเกาะของตัวเองอะ ก็คืออาวุธตำนานก็ดีกว่า อาวุธตำนานในเกาะ One Piece ก็ดีกว่าอาวุธทุกอันในเกาะ One Piece ใช่ไหมทุกคนแบบ อาวุธตำนานคือดีสุดสำหรับเกาะนั้นหมายถึงแบบดีสุดที่จะได้จากเกาะนั้นนะทุกคน ซึ่งอาวุธอันใหม่ที่เป็นอาวุธตำนานจากเกาะโจโจ้อะ เอายากก็ไม่คุ้มที่จะเอานะทุกคน แต่ถ้าทุกคนได้มาใน Dungeon Runs ที่เกาะโจโจ้ซึ่งเราไม่คิดหรอกเพราะว่า dungeon ที่เกาะโจโจ้คือ impossible นะทุกคนคือ ถ้าเกิดทุกคนทำ dungeon นั้น แล้วทุกคนได้ตัวเนี้ย จะ insane มากนะ เราคิดว่าถ้าเกิดบอสของ dungeon ที่เกาะโจโจ้ rank SS น่าจะทำ damage ประมาณ 30 trillion หรือ 20 trillion นี่แหละ ซึ่งก็ใกล้เคียงกับ Monarch นะทุกคน Shadow Monarch ซึ่งทำประมาณ 31 trillion 36 trillion ซึ่งก็ insane นะทุกคน damage แต่ก็สู้กับดาบไม่ได้หรอกทุกคน เพราะว่าในอัปเดตนี้ดาบคือสิ่งสำคัญ พวกศัตรูพวกนี้ก็ฆ่าง่ายแหละโดยแต่ว่าที่ฆ่าง่ายสุดแล้วคือบอส แต่ว่ามีอยู่หลายห้องแล้วน่าจะถึง 18 ห้องหรือเปล่าไม่แน่ใจ ซึ่งก็น่ากลัวเพราะว่า timer รออยู่เหลืออยู่ 2 นาทีแล้วนะทุกคน ซึ่งน่ากลัวมาก ก็เดี๋ยวรีบฆ่าศัตรูพวกนี้ โอเค จัดการแล้วแล้วก็ มันจะหนีเป็นบอสป่ะ ก็ขอให้เป็นบอสนะทุกคนเราจะได้รีบๆ อีก dungeon อีกห้องหนึ่งเหรอ ไม่เป็นไร ที่เราอยากจะทำมากกว่าก็เราไม่ห่วงบอสหรอกบอสอะฆ่าง่ายแต่ว่าที่น่ากลัวคือห้องของ dungeon นะทุกคนว่าจะอยู่ใกล้หรือเปล่า รีบๆฆ่าพวกนี้แล้วก็ Instant Arise Game Pass ก็ ไม่คุ้มนะทุกคนสำหรับ 500 Robux หมายถึงมันก็ช่วยแหละแต่ ไม่คุ้มเลยนะทุกคนแบบช่วยน้อยมากเลย แบบทุกคนซื้อ inventory slot ดีกว่านะ นั่นทิปของเรา เจนี้จะมีอีกห้องหนึ่งปะ อีกห้องหนึ่งเนี่ย เราไม่รู้นะนี้ถึงห้องที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย จาก E rank dungeon ของ Solo Leveling City ถึงตรงนี้ อย่าลืมนะทุกคน D rank กับ A rank กับ B rank กับ S rank อะอะไรพวกนั้นอะไม่ใช่จาก Leveling City นะ คือจาก One Piece กับ Anime อันอื่นๆ ก็ทุกคนอาจจะคิดว่า ไม่ต้องห่วง dungeon แต่ละอันก็แค่เพิ่มเลือดศัตรูมา 5 billion หรืออะไรแบบนั้นใช่ไหม ทุกคนศัตรูจากแต่ละอนิเมะคือแต่จากแต่ละเกาะคือ scaling คือแบบคนละหลักเลยนะทุกคนแบบ เกาะนารูโตะคือmillion ส่วนเกาะ One Piece คือ billion นะทุกคนก็ แนะนำนะให้ทุกคนแข็งแรงก่อนแนะนำให้แบบทำ damage แบบ billion ขึ้นไปอ่ะ อ๋อใช่ทุกคนต้องทำ damage billion ขึ้นไปดิเป็นเพราะว่าไม่งั้นทุกคนจะทำเกาะ One Piece ยังไงเออเราไม่รู้อะ Bro, what the heck ยังมีอยู่อีกเหรอ Bro Bro, what the heck? ไม่พอก็ยากนะ เออก็ยากแฮะยากแฮะ เราต้องมีทีมที่ดีกว่านี้ทุกคน ก็อย่าลืมนะ ถ้าเกิดทุกคนอยากจะเพิ่ม damage ทุกคนอ่ะ ก็แนะนำนะ หรือก็จะมีอยู่ 3 ทางก็คือตามหา Shadow ใหม่ ฟาร์มเพื่อได้อาวุธใหม่ ซึ่งในการฟาร์มเพื่อได้อาวุธใหม่ต้องใช้เงินเยอะ ซึ่งในการได้เงินต้องฆ่าศัตรู ซึ่งถ้าเกิดอยากฆ่าศัตรูเร็วขึ้นทุกคนก็ต้องมี damage เยอะขึ้นนะทุกคน ที่สำคัญสุดก็คือ damage ก็ถ้าเกิดทุกคนอยากจะเพิ่ม damage ในการทำเงิน ก็แนะนำให้มา rank up นะทุกคน ถึงแม้เราจะไปมาเป็น rank B ได้แล้ว แต่ในอนาคตเราก็จะกลายเป็น rank S นะทุกคน แต่ตอนนี้เรายังไม่แข็งแรง ก็เดี๋ยวเราดูทีมเราก่อน ก็แข็งแรงขึ้นตั้งเยอะเลยนะทุกคน แต่ในอนาคตเราจะเป็น rank S แต่ตอนนี้เราขอไปฟาร์มเงินเพื่ออัปเกรดอาวุธเรา เพราะว่าหรือไม่ก็อาวุธใหม่ก็เริ่มก็ไลค์ก็ subscribe แล้วเราแนะนำให้ดู part ที่แล้วนะทุกคน เพราะว่า part ที่แล้วอะเราพูดเกี่ยวกับพวกอาวุธนะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง บ๊ายบาย